บีเอ็มจะวิ่งออกกำลังกายในทุกๆเช้าที่สวนหลังบ้าน ระยะทางรอบสวนเท่ากับ 100 เมตร ถ้าวันแรก บีเอ็ม วิ่งรอบสวน 2 รอบ และในแต่ละวัน บีเอ็ม จะวิ่งรอบสวนเพิ่มขึ้นวันละ 1 รอบ อยากทราบว่าเมื่อ บีเอ็ม วิ่งครบ 3 วัน บีเอ็ม จะวิ่งได้ระยะทางรวมเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้มีการคิดนะครับระยะทางของ การวิ่งของ บีเอ็ม ในแต่ละวันนะครับ ซึ่งถ้าเรา แจกแจงข้อมูลที่ได้มาเนี่ยแยกเป็นแต่ละวันแต่ละวันเลยอ่ะโจทย์ข้อนี้ก็จะไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เราสามารถแยกข้อมูลยังไงได้บ้างนะครับ บีเอ็ม จะวิ่งออกกำลังกายในทุกๆเช้าเนาะแล้วก็สวนเนี่ยมีระยะทาง 100 เมตร อันนี้คือ 1 รอบนะครับ ระยะทางรอบสวนเนี่ย 100 เมตร คราวนี้เรามาดูซิว่าวันแรกนะครับ วันแรก เราเขียนตรงนี้เลย วันแรกนะครับ วันแรกเนี่ยวิ่งกี่รอบครับ วันแรก BM วิ่งรอบสวน 2 รอบอันนี้สำคัญนะครับ วันแรกเขาไม่ได้วิ่ง 1 รอบนะครับเขาวิ่ง รอบสวน 2 รอบตั้งแต่วันแรกเลย วันแรกวิ่ง 2 รอบ นะครับ 2 รอบ ซึ่ง 2 รอบแสดงว่าเท่ากับระยะทางเท่าไหร่ครับ 1 รอบคือ 100 เมตร 2 รอบก็ต้องเป็น 200 เมตร ถูกไหม 2 รอบก็ 200 เมตรนะครับ คราวนี้วันที่ 2มาดูวันที่ 2 วันที่ 2 วันที่ 2เนี่ยเขาจะต้องวิ่งยังไงครับ วันแรกวิ่ง 2 รอบ วันที่ 2 ลองนึกดีๆครับ จะต้องวิ่งเพิ่มขึ้น วันละ 1 รอบ แสดงว่าวันที่ 2 ก็เป็น 3 รอบ จริงไหมครับ วันที่ 2 ก็เป็น 3 รอบ เพิ่มมาอีก 1 รอบ จาก 2 รอบก็เพิ่มมาอีก 1 รอบเป็น 3 รอบ 3 รอบก็เป็นเท่าไหร่ครับ รอบละ 100 เนาะ ก็เป็น 300 วันที่ 3 วันที่ 3 วันที่ 3 ก็เพิ่มมาอีก 1 รอบถูกไหม จากเมื่อวานวิ่ง 3 รอบมาบวกอีก 1 ก็เป็น 4 รอบนะครับ วันที่ 3 ก็ วิ่ง 4 รอบ เดี๋ยวเขียนดีๆ วันที่ 3 วิ่ง 4 รอบนะครับ 4 รอบ รอบละ 100 ก็ 100 คูณ 4 ได้ 400 ครบแล้ว 3 วันนะครับ ครบแล้ว 3 วัน วันแรก วันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 นะครับ BM เนี่ย จะวิ่งได้ระยะทางรวมเท่าไหร่นะครับ เมื่อครบ 3 วันนะครับ ครบ 3 วันแล้ว นะครับ ครบ 3 วันแล้ว เราก็เอาทุกตัวเลขมาบวกกันนะครับ 200 บวก 300 เป็น 500 500 บวกอีก 400 ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 900 เมตรนะครับ เท่ากับ 900 เมตร ไม่ยากเลยข้อนี้นะครับ ก็สามารถหาคำตอบได้โดยการแยกข้อมูลนะครับ ออกมาเป็นแต่ละวันก่อนนะครับ ซึ่งโจทย์ลักษณะแบบนี้ครับมีความที่มีความซับซ้อนมากๆเนี่ยเดี๋ยวมีนะครับ หมายความว่าพอนักเรียนเข้าใจในการที่เราจะแยกออกมาว่าเป็นแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่นะ โดยที่ยึดข้อมูลหรือเงื่อนไขตามโจทย์บอกนะครับ แยกออกมาแต่ละวัน พอวันที่ 2 ก็มีการเพิ่ม 1 รอบใช่ไหม ถ้าวันแรก 2 รอบ วันที่ 2 ก็เป็น2บวก1ก็เป็น 3 รอบนะครับ พอวันที่ 3 เขาบอกว่าจะเพิ่มขึ้นวันละ 1 รอบเลยในทุกๆวัน ก็แสดงว่า3บวกอีก1ก็เป็น4นะครับ พอเรารู้ว่าในแต่ละวันที่โจทย์ต้องการให้หาเนี่ย เรารู้ว่ากี่รอบ เราก็แค่เอาไปคูณกับ 1 รอบคือ 100 เนาะ2คูณ100 ก็เป็น 200 แบบนี้นะครับ3คูณ100 ก็เป็น 300 4คูณ100 ก็เป็น 400 แล้วค่อยเอาระยะทางรวมที่เขาต้องการให้เราตอบเนี่ยเอามารวมกัน 3 4 5 6 7 8 9 ก็ได้ 900 เมตรอุ้ยก็ได้ 900 เมตรนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้คำตอบครบถ้วนแล้วคุณครูสรุปตรงนี้ไว้นิดนึง เขียนตรงนี้เลยนะครับ BM นะครับ BM จะวิ่งได้ระยะทางรวมนะครับ จะ วิ่ง ได้ระยะ ทาง รวม 900 เมตรนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เราเริ่มต้นฝึกจากที่มีความซับซ้อนไม่มากก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นว่าความเชื่อมโยงกันหรือว่าการแจกแจงโจทย์ออกมาเป็นแต่ละข้อมูลทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามคุณครูจะค่อยๆ หาโจทย์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ต้องใช้ สตินะครับ ก็คือในการอ่านในการแยกโจทย์ หรือว่าในการวิเคราะห์ว่าโจทย์ข้อนี้จะคำนวณยังไง ค่อยๆ มากขึ้นตามลำดับนะครับ เพื่อเพิ่มทักษะทีละนิดทีละนิดนะครับ นักเรียนที่อาจจะอยู่ในช่วงชั้นประถมต้น ถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือคล่องแล้วแล้วอยากฝึกก็สามารถฝึกได้เลยนะครับ โจทย์ลักษณะ ที่คุณครูนำมาลงเนี่ยขอแค่บวกลบคูณ แล้วก็อาจจะหารเป็นด้วยเนี่ยจะยิ่งดี บวกลบคูณหารเป็นพูดง่ายๆก็สามารถคำนวณได้นะครับคำนวณโจทย์แต่ละข้อได้เลย ก็ถ้าข้อไหนยากจริงๆ ก็ค่อยดูวิธีการดูว่าที่ครูอธิบายเนี่ยพอจะช่วยเสริมความเข้าใจของเราเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ